สวัสดีค่ะ พี่ป.2 วันนี้ในวิชาเทคโนโลยีนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านหนังสือในบทที่ 6 และฟังคลิปสอนของสสวทนะคะ ในเรื่องงานเลี้ยงชมรมกับขนมเจ้าปัญหานะคะ ภายในเนื้อหาบทที่ 6 จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ เพื่อจะสอนให้เราได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ ในใบกิจกรรมนี้ของคุณครูก็เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอแนะนำตัวกิจกรรมนี้ก่อน เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ สมุดรวมวิชานะ อะไรเอ่ยทำให้ท้องเสียนะคะ มาดูคำชี้แจงนะ ครอบครัวของฉันไปงานปาร์ตี้เมื่อคืนนี้นะคะ กลับถึงบ้านพี่สาวและน้องชาย ปวดท้องและมีอาการอาหารเป็นพิษ จึงมาสอบถามกันว่าเมื่อคืนนี้มีใครรับประทานอาหารอะไรไปบ้าง ซึ่งภายในงานจัดอาหารไว้มากมายนะคะ เพื่อนๆป.2 มาช่วยค้นหาว่าอะไรที่ทำให้พี่สาวและน้องชายปวดท้องนะคะ คุณครูให้ข้อมูลการรับประทานอาหารมานะคะ เป็นข้อมูลของ 5 คน มีคุณพ่อคุณแม่ มีตัวฉัน มีพี่สาว มีน้องชายนะคะ คุณพ่อกินหมูสะเต๊ะไก่ทอดขนมเค้ก คุณแม่กินหมูสะเต๊ะขนมเค้กไข่ตุ๋น ฉันกินหมูสะเต๊ะกับขนมเค้ก พี่สาวกินไก่ทอดขนมเค้กทับทิมกรอบ น้องชายกินขนมเค้กไข่ตุ๋นและทับทิมกรอบนะคะ มาดูแผนผังของคุณครูนะ อธิบายคุณครูเลยวาดแผนผังให้อย่างนี้เด็กๆจะได้เข้าใจ ถ้าเราฟังเนื้อหาในคลิปของสสวทนะคะ เขาอธิบายในส่วนนี้ไว้อย่างชัดเจนนะ ทีนี้มาดูว่าเมนูอาหารของเรานะคะ มีหมูสะเต๊ะ ไก่ทอด ขนมเค้ก อะไรอีกคะ ไข่ตุ๋น ทับทิมกรอบ ใช่ไหมคะ มีอยู่ 5 อย่างนะคะ ในแผนผังคุณครูก็มีคุณพ่อ คุณแม่ ฉัน ด้านล่างก็มีพี่สาวน้องชาย เหตุผลที่เอาพี่สาวกับน้องชายมาไว้ด้านล่าง เพราะว่า2คนนี้ท้องเสียใช่ไหม เราจะได้หาข้อมูลเกี่ยวกับ2คนนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เลยแยกกันมาไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นตัวการ์ตูนที่เด็กๆจะวาดลงในสมุด ไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูนะคะ ลองคิดดูว่าแผนผังของเราจะเป็นยังไง มาดูว่าเขากินอะไรไปบ้างนะคะ เมนูอาหารมีอะไรบ้าง เริ่มจากหมูสะเต๊ะนะคะ หมูสะเต๊ะ คุณใส่สระเกินสระนะคะ หมูสะเต๊ะแล้วมีอะไรอีกคะ เลื่อนลงมา ไก่ทอดขนมเค้ก ไก่ทอด เค้กนะคะ ไข่ตุ๋น อันนี้เป็นวิธีการนะคะ วิธีการหา แล้วก็อะไรคะ ทับทิมกรอบนะคะ เขียนให้ครบ เขียนให้ครบทุกอย่างนะคะ ทับทิมกรอบ นะคะ ทีนี้มาดูเขาบอกว่า พ่อกินหมูสะเต๊ะไก่ทอดขนมเค้ก นะคะ คุณครู ให้เป็นสีฟ้า พ่อกินหมูสะเต๊ะ กินไก่ทอด แล้วก็กินขนมเค้กนะคะ คุณแม่กินหมูสะเต๊ะขนมเค้กไข่ตุ๋น ใช้สีเดียวกันนะคะ คุณแม่กินหมูสะเต๊ะ ขนมเค้ก ไข่ตุ๋นนะคะ ฉันกินหมูสะเต๊ะกับขนมเค้ก ฉันกินหมูสะเต๊ะกับขนมเค้กนะคะ มาดูซิพี่สาวนะคะ พี่สาวท้องเสียใช่ไหม พี่สาวกับน้องชาย มาใช้ปากกาสี อื่นละกันให้แตกต่างกัน นะคะ พี่สาวกินอะไรบ้าง ไก่ทอด ขนมเค้ก ทับทิมกรอบ นะคะ น้องชายล่ะ น้องชายกินขนมเค้กนะคะ ทันไหม ไข่ตุ๋น ทับทิมกรอบนะคะ ใครไม่ทันก็สต็อปคลิปไว้นะคะ ค่อยๆไปนะ คุณครู เตรียมรูปภาพไว้แล้ว ก็เลยจะทำให้แผนผังคุณครูง่ายขึ้นเฉยๆนะคะ ให้นักเรียนค่อยๆทำไปนะคะ ทีนี้มาดู ถ้ามองจากเส้นสีฟ้ากับสีชมพู เราพอจะมองออกไหมคะ ว่าอะไรที่พี่สาวกับน้องชายกินเหมือนกัน แล้วคนอื่นไม่ได้กิน อะไรที่ไม่มีเส้นสีฟ้าไปถึง นะคะ เมื่อ ดูแล้ว ได้คำตอบ เอามาเติมลงไป ใต้แผนผังนะคะ สรุปว่าคนที่ท้องเสียรับประทานอะไรนะคะ เติมคำตอบให้คุณครู ทีนี้มาดูว่า คุณครูให้ตัวอย่างนะ ให้ทำลงในสมุดรวมวิชานะคะ เขียนวันที่วันพฤหัสบดีที่ 9 กันยายน 2564 หัวข้ออะไรเอ่ยทำให้ท้องเสีย แล้วก็วาดแผนผัง นะคะ วาดแผนผังลงไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายตัวโจทย์เปล่าเป็นภาพนะคะ ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ จะได้ง่าย แก่การดูโจทย์แล้วเอานำไปทำลงในสมุดนะคะ วาดแผนผังลงไปสรุปว่าคนที่ท้องเสียรับประทานอะไรมานะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลทางด้านล่างให้ถูกต้อง นะคะ คิดว่าเด็กๆน่าจะทำได้นะคะ แล้วก็ทำงานให้ออกมาอย่างสนุกนะ เนื้อเรื่องสำหรับวันนี้ในบทที่ 6 นะคะ เน้นเรื่องการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ มีเมนูอาหารมากมาย ถ้าเราไม่แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ เราก็จะจัดการกับปัญหานี้ไม่ได้ ทำยังไงก็ไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้ทั้งสองคนท้องเสียนะคะ อันนี้ถือเป็นวิธีหนึ่งของ coding นะคะ เราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีค่ะ